안녕하세요. 안녕하세요. 안녕하십니까? สวยไหม สวย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ถึงห้องกลับบ้านถึงกันยังทุกคน ผมเพิ่งถึงห้องครับ นึกว่าจะรถติด แต่ไม่ติด มา live ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาหาสกายกับนานิ วันนี้นะครับ ฝนตกเฉย เกรงใจทุกคน ขอบคุณที่ เรียกว่าอะไรนะ คนหน้างานที่มา support พวกเราข้างหน้านะครับ ก็ คราวหน้าถ้ามันอันตรายก็เฝ้าหน้าจอก็ได้นะ พวกเรารู้ว่าทุกคน อยู่ support เรานะครับ ตามอ่านใน แอปอีกแอปอยู่ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวข้าวสุดๆ อ่านคอมเมนต์ ไปคอนมา สนุกไหม ไปคอนมา2วันเลยครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันเสาร์ไป คอนรวม ศิลปินเกาหลี มีใครบ้างนะ มี มินนี่ไป support เพื่อนนะครับ ไป พา คุณนานิไปดู GD นะครับ G Dragon ไอดอลของเขานะครับ I got the power the power power ครับ แล้วก็ มีใครอีกนะ มี พี่แดซัง ใช่ไหม เพื่อนของพี่ GD ครับ รู้สึกถูกจริตกับพี่เขา อยากไปเต้นกับเขาเพลงเนี้ย จำชื่อเพลงไม่ได้ ที่เขาแบบ โอเค เขาดูน่ารักดี ครับ แล้วก็มี พี่แบมแบมด้วย สนุกมากเลย ไปจริงๆเป็นการไป concert ราชมังครั้งแรก ครั้งแรกไหม ครั้งแรกในชีวิต ปกติไม่ได้ไป concert K-pop เลยอะ ไปแต่แบบเพื่อชีวิตไม่ก็ Music Fest ก็สนุกดีครับ ถือว่าเป็นการเปิด มิติใหม่ ครับ แล้วก็วันอาทิตย์ไปดู พี่ หรือน้อง หรืออายุใกล้ๆกันไหม ดูจาก หน้าตาแล้วน่าจะรุ่นใกล้ๆกันไหม บวกลบกันไม่เกิน5ปี ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นคนที่โตมา ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการดู NCT 127 ครั้งแรกครับ พยายามจะจำชื่อทุกคนให้ได้อยู่ นั่งถาม พี่ๆ AR AM ข้างๆ เพราะว่าเขาเป็น Big Fan ของ NCT ครับ จำได้เกือบครบทุกคนละ แต่ผมมี moment มาเล่าให้ทุกคนฟังไว้นะ เป็น moment เกือบได้เท่ เกือบได้ขิงละ คือตอนก่อนจบใช่ไหม ที่เขาจะขึ้นไอ้อะไรอะ ไอ้ม้าไม้กรุงทอยอะ ที่ขึ้นมาแบบบ๊ายบาย บ๊ายบาย hi bye ไหม เรียกว่าเป็น hi bye ไหม hi bye แฟนคลับ แล้วตอนนั้นผม เพิ่งเข้าไปตากแอร์ในห้องแอร์ข้างใน พอดี ก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้วก็มา โบกมือแบบ cheer up ทุกคน เนาะ เพราะว่า ประเทศไทยมันร้อนอะ รู้เลยว่าเขาแบบไม่ชินกับอากาศประเทศไทยมากๆ เหงื่อไหลติ่งๆเลย ก็เลยไป cheer up วู้วู้วู้ แล้วก็ พอม้าไม้ไล่ผ่านมา แล้วก็ เราก็พยายามโบกมือ แล้วแบบเหมือนเป็น magic moment ผมได้แบบสบสายตากับพี่คนหนึ่ง คือตอนแรกแบบไม่แน่ใจว่าคือพี่คนไหน ตอนแรกเหมือนเห็นว่าเขาผมทอง ก็เลยนึกว่าเป็น พี่ยูตะหรือเปล่า เดี๋ยวพอถามข้างๆ พี่ AR บอกว่าเป็น พี่นักบาสอะ พี่นักบาส พี่จอนนี่ใช่ไหม เออนั่นแหละมันแบบสบสายตาพอดีแล้วเขาก็เห็นว่าเราแบบโบกมือให้แล้วเขาก็แบบทำหน้าแบบ โอ้ โอ้อยากได้ใช่ไหม I got you bro แล้วเขาก็แบบเนี่ยหยิบลูกเบสบอลมา ซึ่งระยะห่างระหว่างไอ้ม้าไม้นั่นน่ะ กับตัวผมอะไกลมาก คือผมอยู่แบบสแตนกับ ข้างบนอะบนกับสุดอะ แล้วแบบเขาก็ถอยหลังไปแล้วก็แบบควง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  ก็ปาฟุ่ม แรงมาก ปาแบบไม่คิดว่าจะมาถึงอะคือเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใน5วินาที แล้วแบบไม่คิดว่าจะถึง คือแบบรู้ว่าเขาแบบปาให้เราแน่ๆแต่รับไม่ทัน เซ็งมาก แล้วมันเด้งกระจกแล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แล้วก็ อยากเป็นเพื่อนกับพี่เขาดู แบบ energy ดีอะ อยากลงไปขว้างบ้างเลย ขอโทษนะครับพี่จอนนี่ที่รับลูกเบสบอลของพี่ไม่ได้ อีกนิดเดียวเอง บุญมีแต่กำบัง ก็ต้องขอโทษ อีกครั้งนะครับคุณพี่คนที่นั่งข้างหน้าผมพอดี เต้นมันไปหน่อย ขามันเฉี่ยวน้ำ แก้วน้ำตกลงไปข้างล่าง ขอโทษอีกรอบครับ ไม่เอา แต่สนุกนะครับโดยรวมแล้ว จำชื่อได้เกือบ ทุกคน มีใครบ้างนะ มีพี่โดยอง ยูตะ พี่จอนนี่ จำหน้าได้แต่ยังจำชื่อไม่ได้ พี่มาร์คอะไรนะ มาร์คลีใช่ไหมมาร์คลีคนที่เต้นเก่งๆ แล้วก็มีชื่อเกาหลีอีก2คน นั่นแหละ แล้วก็ได้เข้าไปเอา ของขวัญไป congrats พี่ๆน้องๆด้วย นี่เป็นการดู concert 2 วันติด ครั้งแรกในชีวิตเลย มันดี วิ่งรถ ทั่วประเทศไทย เอ้ย ทั่วกรุงเทพ อันนี้มันขึ้นเป็น background เขียวป่ะ นี่ อยากดูความสามารถในการตัดต่อของทุกคน ไหน แบบที่หนึ่งตัดต่อให้ผมอยู่ในนรกหน่อย ตัดต่อให้แบบอยู่ในสวรรค์ ตัดต่อให้ หล่อกว่านี้หน่อย ทำได้ไหม ตัดต่อให้ข้างๆ ตรงนี้ มี พี่ถามาลูบหัวผม เปลี่ยน อู้ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ สายฝอ ไปล้างหน้าแล้วดีกว่า พรุ่งนี้ทำงานเช้า ขอบคุณทุกคนที่มาหาสกายนานิวันนี้นะครับ เราเจอกันคราวหน้าครับ ใครกำลังกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ โชคดีมีชัย เจอกันครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ไปทำงาน